สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นิ่มอยู่ที่เยาวราชนะคะ ช่วงนี้เป็นเทศกาลกินเจเนาะนิ่มอะไม่ส่วนตัวแล้วนิ่มไม่ได้กินเจนะคะ แต่ว่าอยากลองกินอาหารเจก็เลยมาเดินที่เยาวราชนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ขับรถผ่านเห็นเต็นท์แบบที่เขาแบบขายอาหารเจเยอะมาก เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะโอ้นี่ปอเปี๊ยะไหมทุกคนดูยักษ์มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรกินแต่คิดว่าน่าจะกินหมี่ผัดปะอ่ะแบบเจอาหารเจต้องกินแบบหมี่ซั่วโหคนเยอะมากคนเยอะมากอุ้ยน่ากินมากค่ะทุกคนสาธุคือตอนนี้กลิ่นอบอวยมากคนเยอะมากเออใครที่รู้ว่าแบบเขารอดเพราะอะไรนะก็พิมพ์เข้ามาได้นะคะนี่แบบไม่รู้เลยเป็นปีแรกที่เรามานะทุกคน สั่งยัง ว่ายคนเยอะคนเยอะ
ยังเขายังไม่ได้เรียกคิวเลย อืม
ทุกคนคนเยอะมาก โอ้ my god เป็นปีแรกเลยนะคะที่นิ่มมานี่ขนมจีนกินหมี่ซั่วเถอะอันนี้คือหมี่ซั่วใช่ปะเฮ้ยตำผลไม้ก็น่าทานนะเนาะตำผลไม้น่ากินมากอันนี้คืออะไรมันก็ส่วนมากนะที่นิ่มเห็นมันก็จะแบบพวกหมี่ซั่วเป็นแบบพวกของทอดที่เป็นของกินเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีหลายร้านกันที่ซ้ำๆเยอะอยู่เฮ้ยอันนี้คืออะไรร้านตุ๊บตับคือข้างหลังเนี่ยเขาเป็นร้านตุ๊บตับแล้วคือขนมเอ้ยคนรอเยอะมากอันนี้เราเดินมาถึงโรงพยาบาลเทียนฟ้าแล้วนะคะทุกคนตุ๊บตับเจ้าเก่าแบบนี้น่ากินขออ่ะถือแป๊บนึงนะคะเผื่อยี่สิบบาทไปเดินทางดูทางนู้นไหมลองแล้วกันมันเป็นมันเป็นงาดำมันน่าจะโอเคอะโอ้ยน่ากินมากอะทุกคน
มาก็โดนรังเกียจ
ทุกคน ทุกคน จะบอกว่าซาลาเปาอะเยอะมาก มีทั้งแบบทอดแบบจี่แบบแบบย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือฟินมาก นิ่มคือเป็นคนที่ชอบกินซาลาเปามาก เดี๋ยวถ้าซื้ออีกร้านหนึ่งอะเดี๋ยวนิ่มจะพยายามถามเขานะคะว่างานเขามีถึงวันไหน คือแบบ ใครอยู่ใกล้ใกล้นี้นะคะ แล้วหรือว่าไม่รู้จะไปไหนก็มาเดินกิน อาหารเจได้ทุกคน น่าอร่อย อันนี้เราเดินวนกลับแล้วนะคะทุกคน คือนิ่มกำลังหาร้านที่เป็นแบบ อาหาร เป็นต้มอะไรอย่างเงี้ยอยากกินอะไรร้อนๆ โห นี่ ร้านเมื่อกี้ที่เราบอกตุ๊บตับ ตุ๊บตับเหล่าเป๊ะ เหล่าแป๊ะ คือร้านเดียวกันนั่นแหละ
อืม
นี่เราจะกินก๋วยเตี๋ยวเจเย็นตาโฟปะ ไปนะ แกกินไหมเอาสองชุด
สั่งเลย
เอาสอง
แมว
ไม่เอาเหรอ
อืม
แกเอานี่เหรอ
ครับหมูเจนะพี่หนุ่มเจพี่ลองมาชิมดูก่อนได้แจกชิมฟรีครับ ชิมได้พี่ชิมก่อนเลยเจ้าของร้านไม่อยู่นะครับ
โทษนะคะ
กรอบอร่อยใหม่ๆค่ะชิมเลยครับ
บอกเขาดิ
เขาไม่ได้ยิน
เป็นใหญ่โฟนะครับ
ใหญ่โฟค่ะ
น้ำแล้วเป็นอะไรดีครับ ตอนนี้จะมีเป็นน้ำเปล่าครับ
เอา
น้ำโค้กครับผมน้ำสไปซ์นะครับผมแล้วก็เก๊กฮวยลำไยแล้วก็น้ำส้มครับ
น้
ทุกคนตอนนี้เรามานั่งที่หลังร้านนะกินที่เราเดินเมื่อกี้แหละทุกคนตรงโซนแบบเนี้ย แล้วก็ด้านหลังตรงเนี้ยเขาก็จะมา เขาจะเหมือนน่าจะจัดเก้าอี้ให้นั่งเนี่ยทุกร้านอะคือจะมีหลังร้าน ใครที่จะมาเดินกินหรือว่านั่งกินก็มีนะคะ ลองชิมร้านแรกก่อน คืออันนี้เฮ้ย ให้เดี๋ยวชาตะเกียบ นะคือแบบน่ากินมาก อืม มันต้องจิ้มอ่ะ นี่คือน้ำจิ้มที่เขาให้มา เป็นเหมือนแป้งกรอบๆ แล้วก็ผสมด้วย
ำฝนตกนะ
อืม อันนี้ใหญ่เย็นตาโฟ ฝนตกจริง เรียบร้อยค่ะ ค่ะ
อ่าน้ำคนหนึ่งครับ
น้ำคนหนึ่งโอ้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ หอมมาก แล้วคนรอคิวเยอะมาก อืม อันนี้เย็นตาโฟ ไปจ้าเดี๋ยวเราขอกินก่อน อืม อืมมันชิมหมี่กระเฉด โอ้ย เออ อย่างละหกสิบบาท เพราะว่าเราจ่ายไปร้อยสามสิบ แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งขวด มันเหมือนเขาใส่เครื่องปรุงเจใช่ไหม เฮ้ยแต่อร่อยนะ ไม่ได้กินหมี่ผัดกระเฉดนานแล้วอะ ทุกคน อืม เออ ลืมปรุงอะ เราเพิ่มความแซ่บดีกว่า เพิ่มความแซ่บ อืม กินไปกินมา นึกขึ้นได้ว่ายังไม่เห็นใครขายน้ำเต้าหู้เย็น น้ำเต้าหู้แบบ เออ อยากกินอะ บอกตรงๆว่า ตอบโจทย์เด็กอ้วนแบบเรามาก เพราะว่ามีแต่ของทอดชอบเวอร์ มีแต่แบบแป้งอะไรอย่างเงี้ย ชอบมาก <chuckles> อยากซื้อทุกอย่างแต่ซื้อกลับไปนี่ไม่ได้มีเวลากินนะทุกคน เดี๋ยวกลับไปนี่ต้องไปแบบไลฟ์สด ฮะ
ร้อนๆแล้วจ้าสั่งทานได้ครับพี่
เอาไหม บะจ่าง
จ่างขายไงครับ ลูกละห้าสิบบาทจ้า เอาลูกหนึ่งครับ ลูกครับ
แต่เคยกินใช่ไหม แต่ฉันไม่เคยกินบะจ่าง บะจ่างอ่ะ นี่รู้จักนะ แต่โดแต่นี่ไม่เคยกินอ่ะทุกคนคิดดู นี่บรรยากาศตอนเย็น คือนึกถึงสมัยก่อนอีกแล้วทุกคน พอมาเยาวราชก็จะนึกถึงสมัยตอนที่แบบ มาเที่ยวกรุงเทพไม่ได้มาอยู่กรุงเทพแบบเนี้ยทุกคน ตอนที่แบบอยู่มัธยมมหาลัยอย่างเงี้ย คือเรานิ่มเป็นเด็กต่างจังหวัดใช่ไหมคะ เวลาที่ได้มากรุงเทพเราก็จะปักหมุดมาที่เยาวราชเนาะทุกคน ก็จะมาถ่ายกับตรงเนี้ยทุกคน แล้วพอมาอยู่กรุงเทพจริงๆนะคะ ไม่ค่อยได้มาหรอก แทบไม่ได้มาเลยดีกว่า แต่ว่าก็จะมีผ่านบ้าง เพราะว่านี่มาชอบมาแบบสำเพ็งชอบมาเดินแถวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ นี่คือสิ้นสุดบูธที่เขาขายอาหารเจแล้ว ไปเร็ว ไปกันค่ะ
ชาฟรีลองได้นะครับ
นี่อาจจะมองกล้องไม่มองกล้องบ้างนะทุกคน นี่แบบพยายามแบบฝึกพูดกล้องให้เยอะๆนะคะ โห น่ากินมาก น่ากินมาก ร้านเมื่อกี้คือน่ากินมากเกี๊ยวแบบ คือปกตินี่ไม่ชอบกินบะหมี่เกี๊ยวใช่ไหม แต่คือกินบะหมี่ได้แต่จะไม่สั่งเกี๊ยว แต่เมื่อกี้เกี๊ยวแบบใสๆเลยอะเนาะ น่ากินมาก เกี๊ยวแบบใสๆ ชื่อร้านว่าอะไรไม่รู้นะทุกคน เราเดินมาจากหลังร้านเขาอะ โอเคทุกคน คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบให้นิ่มมาเดินเที่ยวกินอะไรอย่างงี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นิ่มด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย